เวลาที่เราคิดจะทำอะไร คนเราอาจจะจมอยู่กับมุมมองหรือความคิดด้านใดด้านหนึ่งที่เราเคยชินใช่ไหมครับ จนทำให้เกิดปัญหาตามมาหลายอย่าง ซึ่งปัญหาเหล่านั้นเกิดจากการคิดที่เรียกว่า คิดไม่รอบคอบ ในตอนนี้ครับอาหารสมองกับ The BookTeller ได้นำวิธีคิดที่จะทำให้คุณคิดได้รอบด้าน รอบคอบ และมีประสิทธิภาพ ด้วยทฤษฎีหมวก 6 ใบ หรือ 6 หมวกความคิด แนวคิดที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ในทุกสถานการณ์ จะเอาไปใช้เดี่ยวๆก็ได้ หรือเอาไปใช้แบบกลุ่มก็ดี โดยหมวก 6 ใบนี้มีหลากหลายสีสันครับ หากเราอยากเป็นคนเก่งคิด ก็ลองมาติดตามกันดูครับว่า คุณกำลังสวมหมวกสีอะไรอยู่ คุณฟังครับ ทฤษฎีหมวก 6 ใบหรือ 6 หมวกความคิด เป็นแนวคิดจากหนังสือที่ชื่อว่า Six Thinking Hats ของดร.เอ็ดเวิร์ด เดอ โบรโนครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการคิดชาวอิตาลี ซึ่งเขาให้นิยามว่าวิธีนี้เป็นวิธีคิดแบบรอบด้าน ให้เราคิดแบบรอบคอบ ทำให้เราสามารถแยกแยะวิธีคิดออกมาอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยทฤษฎีหมวก 6 ใบหรือ 6 หมวกความคิด ก็จะประกอบไปด้วย หมวก 6 สี 6 สไตล์ ได้แก่สีขาว สีแดง สีดำ สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงิน โดยแต่ละสีก็เป็นตัวแทนของความคิดในแต่ละด้าน เช่นการคิดแบบใช้อารมณ์ การคิดแบบมีเหตุผล การคิดลบ การคิดบวก เป็นต้น เวลาที่เรากำลังคิดแก้ปัญหากับบางเรื่องใช่ไหมครับ หรือกำลังหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง ตามปกติแล้วคนเราก็ชอบแบบคิดในด้านมุมเดิมๆที่ตัวเองเคยชินใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆก็คือคิดในมุมแคบๆ คิดแบบเดิมๆ อย่างเช่น คุณรัศมีเป็นคนที่ชอบชัดเจนในอารมณ์ เธอจึงชอบคิดแบบเอาอารมณ์ว่า เอาตามสัญชาตญาณว่า คุณสักกรินเป็นคนมองโลกในแง่ดี ก็จะมองแต่ด้านมุมดีๆเพียงอย่างเดียว ซึ่งหากเราใช้ความคิดแบบเดียวแบบที่เคยชิน อาจทำให้คิดได้ไม่รอบด้าน ซึ่งสำหรับบางเรื่องครับ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ หรือการทำงานเป็นทีมต่างคนต่างความคิด อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ ดังนั้นดร.โบรโนจึงให้เราได้ใช้วิธีคิดแบบหมวก 6 ใบ โดยเวลาที่เรามีเรื่องให้คิดหนัก ให้เราลองจินตนาการว่าเราสวมหมวกทีละใบครับ หรือการทำงานเป็นทีมจะคิดโปรเจกต์ใหม่ๆใช่ไหม ก็เหมือนว่าเราแจกจ่ายหมวกให้กับทีมงานในที่ประชุม ให้ได้คิดตามหมวกที่ใส่ไปทีละใบ คิดตามบทบาทของหมวกใบนั้นไปด้วยกัน สมมุติตอนนี้สวมหมวกสีแดงก็ให้ทั้งทีมสวมสีแดง แล้วก็คิดในมุมมองของหมวกสีแดง อย่าเพิ่งคิดในด้านมุมอื่นนั่นเองครับ ว่ากันแล้วครับคุณฟังครับ เราลองมาเริ่มที่การสวมหมวกสีแรกนั่นคือสีขาวครับ หมวกสีขาวคือหมวกของผู้เห็นข้อเท็จจริง คือตัวแทนของความเป็นกลางคิดตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่ เมื่อเราให้ตัวเองสวมหมวกสีนี้ หมายความว่าตัวเราหรือที่ประชุมจะต้องคิดถึงหรือมุ่งไปที่ข้อเท็จจริงเท่านั้น โดยให้เราใช้หมวกสีขาวในการเริ่มต้นเพื่อเป็นพื้นฐานของความคิดที่กำลังเกิดขึ้น ให้เรามองเฉพาะหลักฐานข้อเท็จจริง แล้วเรียนรู้จากข้อมูลที่มี เช่นข้อเท็จจริงบอกว่าอย่างไรกันนะ เราทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ สิ่งที่เรามีอยู่คืออะไรบ้าง ตามข้อเท็จจริงมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร การเริ่มคิดด้วยหมวกสีขาวนี้ครับ ป้องกันไม่ให้เราด่วนสรุป หรือใช้ความรู้สึกส่วนตัว และเมื่อเราพิจารณาตามข้อเท็จจริงแล้ว ก็ให้เสนอแนวทาง หรือนำข้อมูลนั้นออกมาแจกแจงอย่างตรงไปตรงมานั่นเองครับ ต่อมาหมวกใบที่2คือสีแดงแรงฤทธิ์ หมวกสีแดงคือหมวกของผู้ใช้อารมณ์ความรู้สึก คือตัวแทนของการใช้เซนส์สัญชาตญาณลางสังหรณ์หรืออารมณ์ความรู้สึก เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏตามหมวกสีขาวแล้ว เราก็เข้าโหมดอารมณ์กันบ้าง การสวมหมวกสีแดงให้เราคิดถึงความรู้สึกของตัวเองว่า เราชอบไม่ชอบ ดีหรือไม่ดี ให้เราปล่อยความคิดตามอารมณ์ที่เรารู้สึก หรือตามประสบการณ์ที่เราเคยเจอกับเรื่องเรื่องนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงการมีเหตุผลประกอบ หมวกใบนี้จะทำให้เรานั้นเข้าใจการตอบสนองโดยฉับพลันของธรรมชาติความเป็นคนมากขึ้น ทำให้เราไม่ตัดสินเรื่องเรื่องใดแบบยึดแต่หลักการข้อเท็จจริง โดยไม่สนใจความรู้สึกหรือ feeling ของเรานั่นเอง เรามาต่อกันที่หมวกใบที่3ครับ คือสีเหลือง หมวกแห่งผู้มองโลกในแง่ดีคิดบวกเข้าไว้ เมื่อเราสวมหมวกใบนี้ให้เรามองไปที่ด้านมุมบวก หรือประโยชน์เชิงบวกของเรื่องที่จะเกิดขึ้น หรือการมองในแง่ดี ซึ่งการมองในแง่ดีในที่นี้ครับ ให้เราผสมผสานไปกับความสงสัยใคร่รู้ ความต้องการ ความหวัง และความกระหายที่จะทำสิ่งต่างๆ ซึ่งมันจะทำให้เราคิดแบบกล้าเสี่ยง หรือกล้าที่จะผิดพลาดมากขึ้น ต่อมาหมวกใบที่ 4 สีดำอันโศกเศร้า หมวกสีดำคือตัวแทนของผู้มีความระมัดระวังหรือผู้ปฏิเสธ เพราะการมองโลกแต่ในแง่ดีสำหรับบางเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปใช่ไหมครับ เราต้องคาดการณ์เรื่องลบๆเอาไว้ด้วย การสวมหมวกสีดำนี้ให้เราคิดถึงด้านลบๆของเรื่องที่คิด เช่นให้เราคิดถึงจุดด้อยจุดอ่อน ปัญหาอุปสรรคต่างๆ โดยมีเหตุผลประกอบ หมวกสีดำนี้ช่วยชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งใดผิด สิ่งใดไม่สอดคล้อง และสิ่งใดที่มันใช้ไม่ได้นะ มันช่วยป้องกันไม่ให้เราทำอะไรอย่างโง่เขลาเบาปัญญา หรือคิดแต่เข้าข้างตัวเอง คิดแต่เข้าข้างอารมณ์ของตัวเอง หมวกสีดำเป็นหมวกคิดที่มีเหตุผล คิดแบบวิจารณญาณ คิดเชิงวิพากษ์โดยไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง โดยให้เรานั้นใช้หมวกสีดำเพื่อพิจารณาหาความเป็นเหตุเป็นผล และความเหมาะสมของความน่าจะเป็นที่อาจจะเกิดขึ้น ต่อมาหมวกใบที่ 5 สีเขียว คือหมวกแห่งผู้สร้างสรรค์ หากเราสวมหมวกใบนี้ครับ ก็ให้เราคิดให้ลองจินตนาการอะไรที่มันฉีกกรอบแหวกแนวดูบ้าง ลองทิ้งกรอบความคิดหรือข้อจำกัดเดิมๆ และลองคิดดูว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ ซึ่งการคิดแบบนี้ครับคือการระดมหาไอเดียใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นการเปิดโอกาสให้เราคิดอย่างมีอิสระ โดยต้องไม่มีการตัดสินไอเดียไหนว่าเป็นไอเดียที่โง่ ไอเดียที่แย่ หรือไอเดียที่ไม่ดี มันเป็นการเปิดกรอบความคิดอย่างเต็มที่ และเป็นการทลายกำแพงต่างๆ ที่ขวางกั้นทางความคิด และสุดท้ายครับ หมวกใบที่ 6 สีน้ำเงิน คือหมวกแห่งผู้จัดระเบียบ หากเราสวมหมวกใบนี้เราต้องมองภาพแบบมุมกว้าง คิดแบบตรวจสอบและควบคุม โดยดูให้ดีว่าหมวกแต่ละใบได้ถูกใช้อย่างเหมาะสมแล้วหรือไม่ หรือหมวกใบไหนควรถูกนำมาใช้เพิ่มเติมอีกหรือไม่ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการคิดรวบยอด การยุติข้อขัดแย้งต่างๆ และการหาข้อสรุป ให้เรานำความคิดต่างๆที่ได้จากหมวกแต่ละใบแต่ละสีมาจัดระเบียบความคิด พิจารณาถึงผลกระทบของปัจจัยต่างๆ และจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่จะนำไปลงมือปฏิบัติจริงนั่นเองครับ นี่คือ 6 หมวกความคิดที่เราสามารถนำไปใช้เพื่อให้เราคิดได้อย่างรอบด้าน รอบคอบมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรลงไป มันเป็นการส่งเสริมให้เราได้คิด วิเคราะห์ และแยกแยะ ซึ่งไม่ใช่การคิดแต่ด้านมุมที่เราชอบ ไม่ใช่คิดด้านมุมที่เข้าข้างตัวเอง ด้านมุมที่เราเคยชินเท่านั้น เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการตัดสินใจเรื่องยากๆ หรือนำไปใช้กับการทำงานเป็นทีม โดยสวมบทบาทในหมวกแต่ละสีตามลำดับ หมวกสีขาว หมวกของผู้เห็นข้อเท็จจริง ตัวแทนของความเป็นกลางคิดตามข้อเท็จจริง เมื่อเราให้ตัวเองสวมหมวกสีนี้ หมายความว่าให้เราคิดถึงหรือมุ่งไปที่ข้อเท็จจริง หมวกสีแดงคือหมวกของผู้ใช้อารมณ์ความรู้สึก ตัวแทนของการใช้เซนส์สัญชาตญาณ อารมณ์ความรู้สึก การสวมหมวกสีแดงให้เราคิดถึงความรู้สึกของตัวเองว่า เราชอบไม่ชอบ มันดีหรือไม่ดี ปล่อยความคิดตามอารมณ์ความรู้สึกของเรา หรือตามประสบการณ์ที่เราเคยเจอ หมวกสีเหลือง หมวกแห่งผู้มองโลกในแง่ดี คิดบวกเข้าไว้ เมื่อเราสวมหมวกใบนี้ครับ ให้เรามองไปที่ด้านมุมบวก หรือประโยชน์เชิงบวกของเรื่องที่จะเกิดขึ้น หมวกสีดำคือตัวแทนของผู้มีความระมัดระวัง เพราะการมองโลกแต่แง่ดีสำหรับบางเรื่องมันก็ไม่ได้ดีเสมอไป เราต้องคาดการณ์เรื่องลบๆเอาไว้ด้วย การสวมหมวกสีดำให้เราคิดด้านลบของเรื่องที่คิด เช่นจุดอ่อน จุดด้อยปัญหาอุปสรรคต่างๆ หมวกสีเขียว หมวกแห่งผู้สร้างสรรค์ โดยหากเราสวมหมวกใบนี้ ให้เราคิดลองจินตนาการอะไรที่มันฉีกกรอบแหวกแนวดูบ้าง และหมวกสีน้ำเงินครับ หมวกแห่งผู้จัดระเบียบ หากเราสวมหมวกใบนี้เราต้องมองภาพแบบมุมกว้าง ควบคุมให้ดีว่าหมวกแต่ละใบได้ถูกใช้อย่างเหมาะสมแล้วหรือไม่ ให้เรานำความคิดต่างๆที่เราได้จากหมวกแต่ละสีแต่ละใบ มาสรุปมาจัดระเบียบความคิดครับ และจัดลำดับความสำคัญก่อนที่จะนำไปลงมือทำกันจริงๆ 6 หมวกความคิดนี้จะช่วยให้เราได้คิดแบบรอบด้านรอบคอบ และหากเราเอาไปใช้ในคนหมู่มาก ก็ยังลดอคติ ลดความขัดแย้งทางความคิด ช่วยให้ทุกฝ่ายได้คิดรอบด้านคิดไปด้วยกัน และไม่ยึดติดแต่ความคิดของตนเอง และอย่างในชีวิตประจำวันกับเรื่องบางเรื่องใช่ไหมครับ บางทีเราก็คิดฟุ้งซ่านแค่ด้านมุมเดียว ก็ลองนำไปปรับใช้กันดู มันก็น่าจะดีไม่น้อยนะครับ คุณฟังคิดเห็นกันอย่างไรกับตอนนี้กันบ้างครับ และคุณฟังชอบหมวกสีอะไรมากที่สุดใน 6 ใบนี้ ส่วนตัวผมนะครับชอบสีเขียวชิลๆกับสีแดงแรงฤทธิ์หากคุณฟังชอบหมวกสีไหนก็เข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ และถ้าชอบในตอนนี้และเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพราะทุกกำลังใจมีความหมายต่อช่องนี้เสมอนะจ๊ะ พบกับสาระดีๆได้ใหม่ในครั้งหน้ากับ The BookTeller ครับ เรื่องราวดีๆที่มาพร้อมกับความผ่อนคลาย สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ